ดูใหญ่ไหมพันมืด ไหนไหนโอ้ ดูครับ ตอนนี้พันมืดกำลังดูระวังหนาพันมืดดูตัวก่อน โอ้ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ก็พา พี่ๆน้องๆมา ยามเบ็ดกับพานมืดครับเอาพานมืด นี่ครับพา
ตัวอันตราย
มาดูเบ็ดกับพานมืดครับ ยามค่ำคืนครับ มาดูกันครับว่าจะได้สัก กี่แต้มครับวันนี้ กับบรรยากาศดีๆครับ ตอนเช้ากับฝนตกครับ ฝนตก ตอนเย็นก็พามายามเบ็ดครับ มาดูครับว่ามันลุ้นกัน ได้เหยื่อเขียนเหมือนเก่าเนาะพันมืดเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับมาคอยมาดูกันครับมาเข้ามาให้กำลังใจกันครับ ยามเย็นของเรายามค่ำคืน มันจะมี อะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับ วันนี้ เราลุ้นครับ
น้ำท่วมท่วม อุ้ย อยู่หรือเปล่า
อยู่ไหม
อยู่สิครับ
เอา โอ้โหเดินมาเจอพอดีเลยครับดู ลุ้นไหมนะพันมืด
นี่แหละ
ลุ้นไหม
เห็นก่อนรุดอ่ะ
เอา
เกือบรุดอ่ะเดี๋ยว
เอาเอา
พันยังไง
เอาเอา
พันยังไงพันยังไง
พันฝั่งไหนฝั่งไหนนี่พันมืดนี่นี่ดูนี่
นั่นแหละ
เอา เอาครับไปดูครับ
เกือบรุด
มาแล้วมาแล้วโอ้โหหนึ่งแต้มครับ ไม่หนึ่งแต้มแล้วพานมืด โอ้โห ใส่งามเลยครับนี่ ดูไส้ดูไส้นี่ ใส่งามเลย ดูครับ โอ้โห
เอาละ
เอาแล้วเนาะหนึ่งแต้มแล้ววันนี้
รอบแรก
แม่รอบแรกหมานแล้ว หนึ่งแต้มครับ คอยติดตามเรื่อยๆครับ บรรยากาศนี่ดูโอ้ปูตัวใหญ่ครับ ดู เอาปูเอาไปไหน
ไปไหน
แนวนี่ ไม่ตัวใหญ่ครับปู กลัวไอ้ปู ถ้าหาปูตอนนี้ยังไม่มันหรอกเนาะ แต่ก็พอกินได้ครับปูยำนี่ เจอปูหลายตัวดู ไม่ได้แง่ไม่ใหญ่ดู
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้ โอ้ระวังใส่เหยื่อครับ เมื่อกี้อยู่ทางโน้นได้ยินครับนู่น เดี๋ยวเราจะไปดูครับ ไปพันมืดเร็วเดี๋ยวหลุด ไม่หลุดเอาเรื่องเลยแหละ ไป เสียงตีน้ำอย่างแรงใช่ไหมพันมืดกี่นี่ ดูที ปุ้มปุ้มปุ้มเลยกี่นี่ ฮะ นี่ว่าน่าจะใช่เลย เสียงปุ้มปุ้มปุ้มเลยอยู่ฝั่งดูที แม่นไหม หรือไง ตรงไหนเนาะคันไหน รุ่นครับเราจะใช่ไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่รู้ ไม่มี
แม่นไหม อู้อู้ อู้ อู้อู้เอาแล้ว เป็นไงล่ะบอกเหรอ โอ้หันมือเปลี่ยนถุงเลยเอา ไหน แม่ นี่ว่าไม่ผิดนะ ไหน อู้ตัวใหญ่ไหมพันมืด
ไม่รู้
ไหนไหนโอ้ ดูครับ ตอนนี้พันมืดกำลังดูระวังหนาพันมืดดูตัวก่อน โอ้
ใหญ่อยู่
โห โอ้โห ดูครับนี่ คุณผู้ชมครับโอ้ยจะขีดพันมืดนี่
น่าจะได้อยู่สัก4 ขีด 5 ขีด
โอ้โห ไส้นี่งาม ดู
ไม่ได้แล้ว
เอาแล้วครับรอบสอง ได้ตัวแล้วครับนี่ ไม่
รอบสองใหญ่ขึ้น
หาตัวมันอยู่นานเลยตัวนี้ แม่ท้องป่องเลยเนาะ
โอ้เริ่มมุด
แม่คิดว่าผิดนะกี่ยืนอยู่ทางนู้น แม่ตีน้ำอย่างดังครับกี่นี่ที่บอก
ได้ยินเสียง
เสียงตีน้ำเลยครับที่ได้ยินเสียงเนี่ยตั้มตั้มตั้มกำลังใส่เหยื่อครับเมื่อกี้นี่ โอ้ เอาเรื่องแล้วครับ
หนักขึ้นเลยครับ มาถุงนั่นมาใส่ หนักขึ้นเลยนี่
หนักขึ้นเลยครับสองแต้ม
โอ้ดูป่าแหลกเบิดใช้ได้อยู่
สองแต้มครับ สองตัวเลย
เนาะ ป่าแหลกเบิด
ดูป่าแหลกครับนี่ดู ไม่เว้ยถ้ามาไม่ทันกี่เรียบร้อยเลยครับ
ติดใหม่ๆได้เนี่ย
ใช่ ถ้ามาไม่ทันเสร็จเลยครับเมื่อกี้นี่
เอ้าจะไปลุยอะไรนี่
ถ้ามา ไม่ทันเสร็จเลยครับ โอ้ยพี่นี่ แม่ นี่ครับ จะลงอีกครับนี่เห็นตัวใหญ่ไม่ได้เลยนี่ทุกทีเลย จะเอาอีกไงดู
จักกี่ใหญ่
จักมีไม่มี
นี่มันนี่ก็ใส่ไป
ปู้ แม่กี่นี่
น้ำใสว่ามันไม่มี
แม่ เสียงพอมพอมพอมเลยครับกี่นี่ เอาไปใส่ไปครับ
ทำเลมันได้
เดี๋ยวไปดูต่อ โอ้อยู่ฝั่งนู้นอะไรมันเงียบกริบเลย นู่นอ่ะฝั่งนู้นเงียบกริบกัน
ฝั่งทน
โอ้ย ไปครับเดี๋ยวชมต่อครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอี
ไปง่ายนี่แหละ
กแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
ไม่ง่ายเท่าไรแล้ว
เอาอีกแล้วครับ
อยู่ใช้ได้
เอาอีกแล้วครับ
อยากไปลงในน้ำ
เอาอีกแล้วครับกำลังงามครับเดี๋ยวมันมืด เอาอีกแล้วครับ บังครับเดี๋ยวเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตัวที่สาม
สาม
ตัวที่สามเราครับดูครับนี่ ดูเต็มเต็มครับดำปี้ครับดำปอด
ขยงหิน
โอ้ย
ถุง
คิดว่าแต่จะพลาด นี่
ไม่ได้ดูนี่
ใช้ได้ใช้ได้ครับ ไม่ รอบที่สองใช้ได้นะครับรอบที่สอง
น้ำมันมาก ปลามัน ตะเวน
น้ำมันก็ฝั่งนู้นน้ำอย่างเยอะครับ น้ำลงมาฝั่งนี้ มันก็ทำให้น้ำท่วมหัวกนานะครับนี่ เสียงตับตับตับกี่นี่ ปู้ ปั๊มปั๊มปั๊มอยู่ตรงไหนวะ โอ้ระวัง
ดูผมจะเตะใหญ่
โอ้ยอยู่ตรงไหนกี่ อยู่ตรงนั้นดึกได้
เห็นไหม
ปลากินเขียด
ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ ได้ยินอะไรให้
ตีหน้ามันดัง ไปเจียวดีๆเด้อ
เห็นมีอะไร
โอ้ทำไมได้ยินเสียงเหรอ ก็มันตีน้ำอยู่กลางทุ่งวะ เนาะ น่าจะอาจจะตีอยู่กลางทุ่ง
สงสัยหูมึงเพี้ยนจริงๆ
สงสัยจะเพี้ยนเนาะ เนี่ยไม่ได้ยินกี่นี่ ได้ยินเสียงตีน้ำจริงเนาะ อยู่ฝั่งนู้น เอาเฮ้ยรอบสองได้สองตัว แม่
รอบแรกได้ตัว
รอบแรกหนึ่งสามตัว
ดูดิ
แม่เว้ยดู
เท่า
โอ้
ฝ่ามือ
แม่ตัวใหญ่ครับนี่
เท่าฝ่ามือ
นี่ตัวใหญ่
อุ้ยตัวพิษ
ปูนา ขาเก ครับ มีตัวใหญ่เนาะมันมืด
เอาผาผงกะหรี่ ปูไทย
พัดผงกะหรี่ปูไทย ปูนา
ใช่ ลองทำไหมล่ะ ไม่ทำอีกที เราไม่มีปูนั่นครับเรามีแต่ปูนาครับ
หมดแล้วครับ สำหรับวันนี้
ไม่เข้าตุ่มตรงนี้นะมันจะกระดูกตัวเนี่ย
ฮะ
กระดูกตัวเท่านี้
สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับ โอ้ยได้สามตัวเลยครับแม่
สามตัวก็เข้านอนโลไป
สามตัวก็ได้โลแล้วครับนี่ เข้านอน
โลหน่อยๆเลย ได้แล้วครับ100 บาท
นี่ก็ได้กับข้าวแล้วครับสามตัวนี่โอ้ เหมาะเลย
สามเวลาครับผม
ได้สามเวลาเลยเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ พามาดูอย่างนี้นะครับพามา
ลุกหนัง
ดูการ ยามเบ็ด นา ของพรานมืด
3 อีก 5 คันนี่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
5 คันนี่
ต้นสไตล์บ้านทุ่งนาครับ
ที่ไม่ชอบนี่
หาอยู่หากินคือเก่าครับ ไม่มีอะไรมาก ครับเดี๋ยวไปรุ่นดูเดี๋ยวจะไปเทไปให้ดูครับว่าปลา วันนี้ได้ใส่ปลาไหนบ้าง ให้ดูกันจะชัดเลย เดี๋ยวผมจะเทดู ครับนี่ครับ รอบสองเราก็ จะได้อยู่ประมาณนี้ครับเนาะพันมืดเนาะ ดูมีแต่
ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ
นี่แหละครับสองรอบของเราคืนนี้ครับ ก็ได้อยู่สามตัวครับ นี่แหละหาอยู่หากิน ของพานมืดครับ ก็ออกมาก็ได้กินครับพานมืด มากับพานมืดไม่ผิดหวังครับ
ได้หาแหลมๆ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
แต่เช้าไม่ได้มายามด้วยอย่างนี้
เช้าก็ไม่ได้มาครับพานมืดมาคนเดียวครับตอนเช้า
โอ้ตัวลงตัวลงจัก
ดูอะไร
หกตัวนะ
สวยเลย
เอาละ
เอาแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ถือว่าไม่ฟาว
นั่นเอง
น้ำ ท่วมครับลงใหม่ก็เลยลองลงดู
ใช่ นี่
บางทีปลามันกระจายหนีหมดไม่รู้ จะได้รู้
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงน้ำเนาะ
มันมีไม่มีครับ
ฝนก็ตกดาววันนี้เนาะวันมืดเนาะ
เอา
เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไปผ่านมืด กลับบ้านเราครับ